แต่ละดอกเนี่ย เดี๋ยวพยายามจับโดนขาให้ได้ ดึงมาทั้งดอกทั้งขานะคะ โอ้ ดอกใหญ่จริงๆ มาครั้งแรกแบบนี้เราจะจำป่าเห็ดได้หรือเปล่า ปีหน้าเราจะมาอีกนะคะทุกคน ชื่อว่าป่าสนใหม่ค่ะ แต่ว่าป่านี้ใหญ่มาก วันนี้เดินรอบนี้ก่อน เดี๋ยวคราวหน้ามาอีกครึ่งหนึ่งนะคะ ทุกคนน้องรจนาส่งรูปมาให้ดูบอกว่าไปเจอจุดเห็ดสวยมาก ทุกคนสวยมาก กลุ่มรจนาก็สวยมาก แต่กลุ่มน้องใหญ่มากทุกคนใหญ่มาก เดี๋ยวถ้าเราเก็บกลุ่มนี้แล้วเดี๋ยว ลองเช็คพิกัดน้องแล้วเดี๋ยวไปดูอีกค่ะ ดูใน มือถือที่อยู่ใกล้กันมาก ขอโทษค่ะ มือโดนกล้อง กำลังเก็บเพลินๆ โหทุกคนของเราก็สวยเนาะ ของเราสวยแบบเบาๆไปค่ะ แล้วป้าก็เหนื่อยแล้วด้วยค่ะ เก็บช้าๆค่ะทุกคน รู้ว่าอยู่ใกล้น้องแล้วอุ่นใจ อุ้ยน่ะไม่ได้ดอกเลย ทุกคนจ้า มองเห็นไหม เดี๋ยวย้ายกล้องให้นะคะ อยากให้ทุกคนได้บรรยากาศแบบฟินไปด้วยกันเหมือนมาด้วยกัน สวยๆ ดีใจมากเลยค่ะ ป่าใหม่แบบได้แบบนี้ บางดอกแบบดอกสวยโดนแดดเผาเราก็เก็บไปกินนะคะทุกคน <laughs> ดอกสวยไม่กินเด้อ อุ้ยรสชาติมันเหมือนกันแหละ อันไหนขาแบบดำหน่อยก็ตัดยาวหน่อยนะคะ เราไม่ได้เอาเห็ดไปล้างค่ะทุกคน เราเก็บสะอาดทีเดียว โรงงานเขาไม่ให้ล้างนะคะ เขามีป้ายเลย มีคนแนะนำให้ล้างให้ล้างให้แช่น้ำ โอ้ย คุณเนี่ยไม่มีประสบการณ์ขายเห็ดเลย ให้เจ้าของร้านเขาด่าเอาเด้อ เขาดูออกนะคะว่าเห็ดแบบแช่น้ำไม่แช่น้ำ เห็ดแช่น้ำมันเป็นเห็ดไม่มีคุณภาพแล้วค่ะ เราเรียกว่าแบบโกงๆนะคะ สงสารคนกินมากเลยไปกินเห็ดใครแช่น้ำ ไม่รู้สิ แต่ของเราอยากทำด้วยความบริสุทธิ์ใจค่ะทุกคน นี่แหละ วันนี้เก็บแล้วขายเลยนะคะ ท้ายคลิปไหนไม่รู้ทุกคนจะได้ชม ถ้าเป็นคลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปนี้หรือไม่ก็คลิปหน้านะคะ สวยมาก จะต้องไปแต่งกลีบหน่อยนะคะ กลุ่มนี้ มีดอกเล็กๆด้วยนะคะ ไม่แน่ใจว่าเราจะได้มาอีกไหม สวยจัง เก็บเลยเนาะกลุ่มนี้ ว่าจะดึงไปแล้วค่อยนั่งตัดขาทีเดียวแต่ว่าสวยมาก อยู่ใต้มอสค่ะ เวลาอยู่ในป่าคนเดียวแล้วพูดเสียงเบาๆค่ะทุกคน กลัว แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปปรับเสียงเอาตอนเราตัดต่อคลิปค่ะ อยู่กับคนเนี่ยเสียงดังป่าลั่นเลย ถ้ามีเพื่อนมาด้วยมันถึงจะสนุกทุกคน สวยมาก กำลังสวย นี่ที่เราดึงแล้วมาตัดขานะคะ สวยมาก ขายาวมาก เนี่ยมันจะมีกลีบฉ่ำน้ำค่ะ ก็ตัดออกแต่งได้นะคะ แต่งกลีบได้ เนี่ยแบบเนี้ย แต่เราเอาไปกิน <laughs> แต่งเยอะเกิน ขาเห็ดยังสวยค่ะ เห็ดแตกๆเขาก็ไม่เอาค่ะทุกคน พี่คนไทยโรงงานพี่คนไทยเนี่ย เขาเอาเห็ดไปบรรจุกล่อง แล้วส่งขายตามห้าง เขาจะเลือกเห็ดเราทีละดอกอีกทีหนึ่งค่ะ แล้วเขาจะจำได้ว่าตะกร้าใครเป็นตะกร้าใครทุกคน แล้วก็ <laughs> เขาจะว่าเอาเด้อ ถ้าเราแต่งเยอะแต่แบบนี้ได้นะคะ นิดหน่อยได้ค่ะ แล้วก็ดอกแตกๆเขาก็ไม่เอาเขาคัดทิ้งหมดเลยทุกคน วันวันหนึ่งมีดอกแตกๆคัดทิ้งเยอะมาก ส่วนเห็ดเราทุกคน สวยมาก แล้วเดี๋ยวเราไปต่อนะคะ โห ตะกร้าแรก ดีใจมากเลยค่ะ สวยมาก มาต่อตะกร้าที่สองกันค่ะทุกคน เราอยู่ที่ป่าสวนใหม่กับน้องรจนานะคะ ตอนนี้กำลังเดินออกจากป่า เรามาเจอเห็ดขาออกสวยมาก ได้ไปหนึ่งตะกร้าแล้วจ้า ช่อนี้สวยมาก ตั้งใจเก็บให้ได้ขายาวๆทุกดอกกัน ถ้ารีบมากมีค่ะทุกคน มีพลาดบ้างเพราะเรารีบ ก็จะได้แต่ดอกหลุดขึ้นมา <laughs> ก็ต้องทิ้งเลยนะคะ เห็ดทุกดอกต้องมีรอยตัดขานะคะทุกคน เนี่ย ต้องตัดขาด้วย สเปคโรงงานที่เขารับซื้อเห็ดค่ะ มีดอกเล็กๆที่เรายังเก็บไม่ได้ เชื้อเห็ดกำลังตุมๆอะค่ะทุกคน รกหน่อยก็ต้องดึงออกมาก่อน อยู่ใต้ต้นดอกยูง ดอกไม้ป่าสีชมพูอะค่ะ ไปต่อกันค่ะทุกคน เสียดายจัง มันโดนกิ่งบลูเบอร์รี่มั้งคะเกี่ยวไว้ ลุ้นจุดหมานๆตรงทางออกกันค่ะ กลุ่มแบบเพิ่งออกใหม่เลยนะคะ